มาเด้อมาเด้อรถด่วนรถด่วนเมืองกาสี <laughs> กินบ่กินบ่กินบ่กระดึบกระดึบกระดึบ พี่น้องคนคนไหนกันเคยกินเนาะ แม่นตัวอย่าง คอมเมนต์บอกได้เด้อ ของธรรมศาสตร์เด้อของธรรมศาสตร์เนาะบ่ได้เลี้ยงเด้อ ธรรมศาสตร์จ้า นี่ก็มาฮอดเอ่อทางเข้าตลาดเมืองกาสีแล้วเนาะ ไปเฮาไปลุยกันเลยว่ามีอย่างได้เนาะสัตว์ป่าเยอะแยะเลย มีทุกอย่างเนาะที่เมืองตลาดเมืองกาสีหรือว่าตลาดมืดก็ได้เนาะเฮามาแต่เช้าจะเห็นหลายอย่างเนาะเขาจะขายสัตว์ป่าปักหลายๆเลยจ้ะเข้ามาเปิดดูกันเลยไป ค่ะ มาซื้อปลาเด้อปลาธรรมชาติ ปลามอม ขีดหนึ่งสิบพันเนาะ
เลือกอะไรเอาโลเอาโลนึง
สิบพันก็ถือจุด ยี่สิบบาท คนคน
เออเลือกตัวใหญ่ๆเด้อ
คนคนเอาตัวเอาใหญ่ ได้แล้วมือนี่มันหัก มือมันหักเลยต้องขีดอาจจะขีด
เอาเอาโลนึง
เอาโลปะไหนยังคิดถึง
เอาเอาให้แม่เอาไปให้แม่เขากินด้วย
มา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 ซื้อช่วยนะ แซ่บเลยป่าน
ปลาธรรมชาติ
มันปากบ่ออกเสียงคิด พอแล้วมั้ง พอเนาะ ขายได้เดือกบาม ยี่สิบพัน ขายแน่เด็กก่อน สะระแหน่สะระแหน่ ใส่ขวใส่ขวมาเบิ้ง โอ้หัวมันขาด
โอ้ ตัวเท่าไหร่
สวยสวย งามโลเท่าไหร่
นกขัว อ๋อ
โลหนึ่งแสนห้าได้จากโล ได้สองโล สองโลสามแสน
เออจับขา
เอาบ่
ฮะ
สามแสน <laughs> จะซุ่มญาติบ่
ฮะ
เสียดายเนาะ เสียดายเมื่อวันอาทิตย์เนาะ
เออบักไทยอยู่บักไทยอยู่บ่ฮะ
ใส่ไปอยู่
บักไทยบ่อยู่
กินได้สะย่าง
โอ้คักเลยว่ะ
ย่าง ซื้อไปป่าไว้วันอาทิตย์แล้วพากันเฮ็ด
ฮะ
วันอาทิตย์แล้วพากันเฮ็ด เนาะ
มามื้อนั้นยังได้แสน
เออเอาไหมเออยกยกขาขึ้นดู
ได้ไหม
ลดลดได้
พูดได้ไหมป่ะ
โอ้ ค่ะ
ไก่ขัว
นกขัวนกขัว
นกขัว งามบ่ ตัวไหน สองโลเป๊ะเหรอคะ
สั่งที่มันเพื่อส่งลูก เอามาอันส่วนไหล
สัตว์ป่า
สัตว์ป่าได้สัตว์ป่า จะซื้อไปรวมญาติกัน
เออ
ได้ไหมป่า มันแพงเฮงอ่ะสามแสนนู่นน่ะ เกินไปบ่
มันยังว่าจะได้มันแม่ย่างไปกินมันก็ทำกินได้ได้สามเดือนกินได้เลย
จะเป็นไง
แล้วมันปาดกินสะดวก
กินบ่ได้เลย สองแสนแปดพอละ
เปิดละแสนมาจาก
จับขาขึ้น
โอ้นกขัว
นกขัวหรือว่าไก่ขัวนะ
เออตัวเท่าไหร่
สามแสนสามแสนก็ถืออยู่ หกร้อยกว่าบาท
โอ้ใหญ่มาก
กว่าบาท สองกิโล
เขียนได้
ไปหาสัตว์ป่า นี่ขนมยัดใส่ป้าก้อนพิเศษก้อนเท่าไหร่
อ่า
ลืมเอาโลกของบังคับเราเอามาให้
ก้อนเท่าใดน้อย <laughs> พิเศษเหมือนนี่ก้อนนี้ง่ายกว่าหมู ก้อนสองพันกีบนะ อันนี้ก้อนก้อนละพันกีบ อันนั้นก็มันซาลาเปา รีโมท แซ่บอร่อย
อ่า
คือแบบ นี่ขนมแซ่บๆเนาะถ้าใครได้มาตลาดกาสี ได้มาแว่เนาะก็มาซื้อได้เด้อฮันฮันเจไหลเด้อฮันเจไหลขนมแซ่บเมืองกาสีมากินเลย ราคาถูกเนาะราคาเป็นกันเอง แม่ค้าก็ใจดีใจดีแถมตลอด เบิ่งเด้อ เดี๋ยวมาแวะซื้อ
อันมาแล้วเข้าแล้วนะ
เออ
หายหายไปเศร้าเรา
โอ้
หายไปเศร้าแล้วโต
ไก่ป่า
ไก่ป่ายกขาขึ้นดู
ไก่ป่าตัวผู้ตัวเมีย ตัวผัวตัวเมีย
โอ
ตัวเท่าไห้ร่
อันหนึ่งแสนปลาย
ตัวหนึ่งแสนปลาย
แสน
ก็สองร้อยสามร้อยพอดีเนาะนั้นค่ะ
เออ
โอ้โห ตัวหอกบ่มีเหลือแต่หอกตัวเดียว
เออแม่แน่
เออ เอาไก่ป่าตัวเท่าไหร่ แสนแสน
สามร้อย ตัวละสามร้อย
สามร้อย
อยากได้หอกเนาะ
ตัวหอกหมดแต่เศร้า
ธรรมชาติ กินบ่ อุ้ย ปลาไหลปลาไหลตัวใหญ่ขนาด ของธรรมชาติ
ปลาไหล
โลเท่าไหร่ โลละสองร้อยบาท
เจ้าจะกินป่ะ
ฮะ
สุดตอนนี้ให้แม่เขา
บ่แกงยังบ่กิน
มากินบ่
ปะ
อ๋ออีรวย
โซนขายผักเนาะแต่ด้านโน้นก็จะเป็นโซนขายปลา ขายหมูของอาหารสดเนาะอันนี้ก็เป็น ประเภทว่าเออขายผักขาย เป็นปูเป็นปลาเนาะสัตว์ป่าเป็นคน นี่จะเป็นโซนขายเป็ดขายไก่เนาะขายไก่ที่ลาวเขาจะขายแบบนี้เนาะแล้วก็ขายเป็นกิโลอีก ตั้งเป็นกิโลขาย แล้วโน้นก็จะเป็นไข่ประเภทว่าขายป่า แต่ด้านลุ่มโน้นก็จะมี อาหารทะเลเนาะ แบบมีคือกันเนาะตลาดกะสี
อ่ะ เดี๋ยวนะ
โซนนี้เป็นโซนขายปลาเนาะขายปลาอยู่เมืองกะสีจะเป็นแบบนี้เนาะแต่จะใส่กะละมังแล้วก็ขายก็ขายเป็นกิโลคือกัน
อ๋อ
ซูมเมืองเลยจะก็ซูม แม่ค้ากันแม่ค้าหน้าสวยสวย โปรโมทแล้วโปรโมทให้
เออโอ้นะนะร้านขายปลา
เออได้ไปได้มาแม่ตลาดเมืองกะสีก็มาซื้อเสื้อเพิ่นได้เนาะราคาเป็นกันเองแม่ค้าก็ใจดี เออต่อกะลดให้เนาะ ไปเบิ่งโซนที่ นี่ก็จะเป็นเนาะขายหมู ขายไข่ที่หมูแล้วว่าชิ้นวัวชิ้นควายก็จะเป็นโซนนี้ ก็จะยาวไปนู่น ราคาก็เอ่อก็มีมือมือถูกมือแพงเนาะ แล้วแต่เพราะว่ากำกับราคาบ่ได้ ถ้ามือเมื่อไหร่มีน้อยก็แพงเมื่อไหร่มีหลายก็ถูก นี่จะเป็นโซนขายหมูเนาะก็จะ มีคนเข้ามาเรื่อยๆก็ตลาดก็จะใหญ่เนาะกำลังก่อสร้างอีก ยังบ่เสร็จสมบูรณ์ถ้าเสร็จสมบูรณ์เมื่อใดก็จะมารีวิวให้เบิ่งให้ดูอีกเนาะ แล้วตรงนู้นก็จะมี ทางรถไฟผ่านเนาะ มีทางทางรถไฟผ่านตลาดเมืองกาสี ตลาดสดเด้อ แล้วมันจะมีสองตลาดเนาะมีตลาดขายเสื้อผ้าอีกแห่งหนึ่งเนาะนั่นก็ใหญ่ แล้ววันหลังจะไปรีวิวให้ดูเด้อ
โอ้หนู
ปิ้งหมู
เรื่อง
ปิ้งเนื้อปิ้งหมูปิ้งอย่างก็มีเด้อมาอุดหนุนใครได้มาแวะตลาดกะสีมาอุดหนุนเจโบไร <laughs> ปิ้งแซบปิ้งแซบเมืองกะสีเด้อราคาเป็นกันเอง จะมี เนื้อสดหมูสดก็มี
หมูละก็เท่านะซื้อเพื่อไม่เท่ากินน่ะ
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ อันนี้มันอย่าง
อันนี้นมของไพวันของกูไม่แต่อันนี้เนี่ย สอดห้าเอา
อันนี้เลย
เออนี่เจ้าของพันธาอยู่หันนี่
บางๆ นานๆ ปลาหมอมตัวเองก็ซื้อปลาหมอมไปตั้งเป็นโหล
เออ
มันดีให้ซื้อ
เออ
เป็นปลาหมอมธรรมชาติ มามาที่เบ้าอย่างให้ฟัง ทางโน้นมีค้างคาวขายมาไหม พูดเท่าไหร่ก่อนนี่
สี่สิบพัน
ค้างคาว พูดหนึ่งสี่สิบพันสี่สิบพันก็ถืออยู่ สี่สิบ เท่าไหร่
สิบสิบหนึ่งกับห้าพัน
หก หกสิบ หกสิบบาท
สิบหนึ่งกับห้าพัน
สิบหนึ่ง
สิบบาทกับห้าพันกีบ
สิบพันสิบพันกีบก็ถืออยู่ยี่สิบบาทนะ
แมน
เออแปดสิบแปดสิบบาท
สิบ สิบบาทห้าพันกีบ
อะไรสิบบาทห้าบาท
เออ
อืมตัวนก ออลี นกกวักอีแม่ ซื้ออย่างไปให้แม่กิน
นกเลย แม่แม่เขากินนกบ่
กิน
ฮะเอากินนกเออได้นะเอาสองเอาสอง
พูดเท่าไหร่ พูดหนึ่ง
เอาตัวใหญ่นะมั้ย
สี่สิบบาท กินนกกวัก ปิ้งให้แกนะ
เออ นก
นกกวักเหลืองนกกวักเหลือง เอาตัวไหนเอาตัวนี้
เออ อ่ะจักพัน
สี่สิบพัน สี่สิบพันก็ถึงอยู่แปดสิบบาทจ้า ได้มาทอนคืนมา ไปไปไปพอละ ของเท่าไหร่ ของนี่เป็นแปด ห้ามีไข่หกพันไม่คือแพง
อืม ดู
สิบแปดพัน ไปไปพอละ